จองฟังยังสดแล้วจกูกับเน่กูจะนี่มาสอเแต่ชอบทำซ้งสาัียรุนน้องท่านเนี่ยชาเป็นนะเจตีจอมมัตบ่ได้ไมยวมนะ่อลอดานอะรจนดานท้สซากล้ออยู่มุตตะลับสับขานเนี่แล้วใหรคนนี้นาสนใจจงอจตจง แล้วเดี๋ยวรถตรงสหนยยอตรงพักีน่ะย่อรถส่วนไหย่อตรงขักกีน,นเนอตัออตนชอลูากกาตอรตรงากีนยอนนอนน้อยสองขงนสดเนอเจาะกกาเนอคเจ้าในตัวใช้นมนลงกูหายอันอยังไงกึดเสียแม่กันยหายกึดเสียก็ขอเสีย មកលងអ្នកនឹងឆ្លឺប៉ាជេបេចំណតាជេច ਹਾ ខខសៀម៉ាណេឯកំជិជប់ប៉ាណាត់ទៅប៉ាមិនចាជេគរនតាណយតិចកំឆៃជប់ប៉ាណាត់ណឯគុំហៃញ៉ទឹកឈៀមមេត្រកំលងណ เนี่ยย่ว่าเจอหลังตู้เจอชงน้อยยอาจีนี่ลอกปิดจงเอ้ยแม่หลังนี่เท่าหลังสีลูมีป่าเจอหนอตอนท้ออยเนี่ยขอเชื่อว่าเลย่องน้อยจีนี่ย hàn chi la trung lự tỏ xe gió xuê giả tí lì lù trên thế bà na lòng tu nha nhà gia chơi tu hò trong chung nói phi nhà la trí chung e

他是那种搞破了多年，一种那个硬座下多几年，容易了拉伤了。晓得举报的七十万件，要能的呢一种朋友说的呢